กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะนี่ผืนนอนใส่ผ้ามาคอสีเหลืองแล้วก็ใส่
ลิลลี่เข้ามายังคะ
พอมาแล้วนี่รีแบบจัดเต็มเนี่ยจัดเต็มเลย
ไหนลิลลี่อยู่ตรงไหน จัดเต็มเลยเหรอคะเนี่ยเหรอลิลลี่
<coughs> จัดเต็มเลย <coughs> จัดเต็ม ป๊าป๊าไปคุยกับเจ้าของแมปก่อน
คุยกับเจ้าของแบบตรงไหนคะนี่เหรอคะ
ใช่เขากดตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวป๊าป๊าเลิกแดนยังไง ว่าลิลลี่จะร้องทำไมครับป๊าป๊าจะเลิกแดนยังไงคะเนี่ย
หยุดแล้วก็ไปที
แดน่
แต่แล้วก็หยุด
เอาหยุดโอเคไป
ไปคุยกับเจ้าของแมปก่อน
ไปคุยกับเจ้าของแมปเจ้าของแมปคุยทำอะไร
ที่ ให้ดู
อยู่ไหน ตัวสักครู่เขาบอกให้ไปที่โรงเรียน
ให้ไปโรงเรียน
ใช่ค่ะเขาบอกให้ไปที่โรงเรียน
เอา
โรงเรียนอยู่ที่ไหนคะ
โอเค เราไม่ตามเขาไปละกัน
อ้าวเราไปที่โรงเรียนได้ไหม
ไม่เอาไม่ไป
ไปอยากไปที่โรงเรียน
ไม่แล้วก็เห่าซะเลย
เอาทำไม
ถามดู ป๊าป๊าลีลี่ให้ป๊าป๊ามาขับรถให้
ไหนรถอยู่ไหน
ไปที่ เนี่ย รถเนี่ยเลย เนี่ย เฮ้ยมานี่กลับมานี่
นี่ ป้าเจอสนามเด็กเล่นด้วย
ตอนนี้ตามลีลี่เนี่ยรถ
นี่ป้าเจอสนามเด็กเล่นโอ้มีรถอะไรคะเนี่ย
เนี่ยรถ กันได้ไหม
เปิดไฟก่อน
เป็นมาเป็นไม่กันป๊าป๊าปิดโพ ป๊าป๊าปิดโพ
พี่โพคืออะไรคะ
ป๊าพาเข้ารถป๊าป๊าขึ้นชั้นสองเอ้ยไม่ตอนเลย ป๊าป๊าเดี๋ยว
ไปเล่นสนามเด็กเล่นกันก่อนไหม
ไม่เอามันน่าเบื่อ
มันน่าเบื่อแล้วครับ
คือเขาบอกไปซ่อนบ้านก่อนเฮ้ยโทมัส
อ๋อ ไปโดน ไหนโทมัส
นั่นน่ะเอาหน้าโปสเตอร์ไปแปะให้มันไหม เอ้ย
ไหนโทมัสป้าไม่เห็นมีโทมัส
เอ้ยป๊าป๊านี่ไง
เอา
สคู
ลิลลี่อยู่ในรถกับป๊าป๊าไหมเนี่ย
สคู
ไหนลิลลี่อ่านสกูด้วยเหรอไหนอยู่ไหนสกู
สคู
ป๊าป๊าขับซิ่งมาแล้วอ๋อ
โอ้ยป๊าป๊า โอ้ยป๊าป๊าไม่ต้องอยู่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้มันอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าไปไม่ต้องแล้วไม่ต้องเอารถไปแล้ว
ขึ้นมา
ไม่ต้องเอารถไปแล้วเก็บรถแล้ว
ขึ้นมา
จะเก็บรถแล้วนะเดินซ้อนเริ่ม
โอ้ยรถหาย
ให้เดินเอาเอง
เฮ้ยป๊าป๊าจมน้ำโอ้โหเฮ้ยป๊าป๊าเดินมาจมน้ำ
ป๊าป๊า วา teleport ไปป๊าป๊าต้องวาไปที่นี่
ไปตรงไหนคะ
ที่ทะเลวาไปได้
warp teleport ไปที่ทะเลนะคะ
แล้วเราก็เลื่อนป้ากดไปที่บ้านแล้วเราก็จอน
ไหนคะ house นี่เหรอคะ
house แล้วก็ไปที่บ้านทะเล
บ้านทะเล island แปลว่าทะเล
ไอแลนด์แล้วก็กดไปเลื่อนบ้าน
บ้านในขวดแก้ว
โอเคแล้วบ้านนี้กดนี้
yes
ทำมาแล้วก็พาไป
อ๋อมันก็พามาอย่างนี้นะ
ป๊าป๊า
โอ้ ไอแลนด์เป็นบ้านของตัวเอง
เฮ้ยป๊าป๊าลิลี่บอกว่าไม่ให้บ้านมีหนูเบลจอดไปแล้ว
ก็ป๊าป๊าเห็นชื่อลิลลี่อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ป๊าป๊าไปทางซ้ายเอ้ยเอา
ไปทางซ้ายเหรอ
แล้วก็จอด
จอง เย่เราจะอยู่บ้านข้างกันเหรอคะ
ก่อน ป๊าป๊าลิลี่มานี่
แล้วป๊าป๊าจะออกยังไงเนี่ย
ก็กดตรงกลางดิ
ก็ตรงกลาง
ตอนนี้
อ๋อ ออกมาแล้วนี่บ้านใคร บ้านป๊าป๊านี่นามีจดหมายมาด้วย
<laughs> นี่เข้าบ้านป๊าป๊าก่อนระดับแรก
ป๊าป๊าอ่านจดหมายก่อน ไลโทเปียเขาชื่อเกมว่าไลโทเปียเหรอคะยูสโรเบนฉันดีใจด้วยที่คุณมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว Thank you for your support team ไลโทเปีย โอเค
ป๊าป๊าอยู่บ้านป๊าป๊าดิดูดิ นี่เข้าบ้านป๊าป๊าในขวดแก้ว
เป็นขวดแก้วเหรอคะ
บ้านอะไรอยู่ในขวดแก้วบ้าไปแล้ว
เท่จริง อ้าว
ลิลลี่รอสัตว์ก่อน ป๊าป๊าลิลลี่มีสัตว์ด้วย ป๊าป๊าลิลลี่มีสัตว์ด้วย
ไหนสัตว์เป็นสัตว์เป็นรูปอะไรคะ
เนี่ย ตาลินี่ป๊าป๊าดู
อ๋อเป็นห้องนั่งเล่นเหรอ
ป๊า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 อยู่ไหน
ไปอยู่ในห้องนั่งเล่น
ป๊าป๊าอดห้องนั่งเล่นมาก่อน
มีชั้นสองด้วยเหรอครับป๊าขึ้นไปดู
อ๋อห้องนั่งเล่นมาก่อนไม่ได้หรือเข้าไปหาเลย
เข้าไปหาตรงไหนป๊าอยู่ชั้นสอง
I see
โอ้มันมีห้องนอนด้วยห้องนอนแบบญี่ปุ่นด้วยค่ะ
you ไหนอะ เหยียบถอนเหยียบถอน
มีสัตว์เลี้ยงเป็นโพนี่ด้วยเหรอคะ
ป๊าป๊าดูเหยียบถอนเลย
เดี๋ยวต้องไปว่าห่มผ้าเรียบร้อยแล้ว
เหยียบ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  อย่าให้หนูมาด้วย
นอนน่ะแล้วโพนี่ลิลลี่ไม่นอนไหมน่ะ
จะให้ข้าวมากินก่อน
มีให้ข้าวกินได้ด้วยเหรอคะ
ป๊าป๊ารีป๊าป๊าไปดูบ้านลิลลี่สักก่อน
ไหนคะไหนครับ
พอจะห้องนั่งเล่น
เราจะห้องนั่งเล่นนะ
แล้วก็กลับไปที่บ้านลิลลี่ ไปที่บ้านก่อน ดูบ้านลิลลี่สักก่อน
ป้าวิ่งตามมาที่ห้องลิลลี่แล้ว ไหนเนี่ยลิลลี่ลิลลี่ลิลี่ลี่อยู่ไหน
เนี่ยบ้าน อยู่เลย อยู่เลย
อ๋ออยู่ด้านนอกนะคะเดี๋ยวป้าวิ่งออกไปข้างนอกก่อน ป้ามาแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าบ้านลิลลี่มีชั้นใต้ดินค่ะ
บ้านลิลลี่มีชั้นใต้ดินด้วยโอ้โหบ้านลิลลี่หลังใหญ่อลังการมาก
ลิลลี่ มีสระว่ายน้ำด้วยนะหันมาดูดิ
ไหน
เนี่ย เขาบ้าทำไมเขาบ้าไง
ไหนตรง ไหน ไหนสระว่ายน้ำ
เนี่ยค่อยย้อน
ชั้นบนเหรอคะ
ไม่ใช่
โอเคป้าเจอแล้วสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้นะ
สวยมากขึ้นไปข้างบนน่ะเหรอคะ
อันนี้สามารถเอาไว้ส่องดูดาวได้
โอ้โหไหนโอ้ดาว ดาวนั่นมันบ้านป้านี่
<laughs>
โอ้โหส่องดูได้จริงๆด้วยค่ะ
ป๊าเราสามารถกดตรงนี้ได้
ซูมซูมไว้ซูมเหรอคะ
ไม่สอนอะไร ป๊าป๊าดูป๊าป๊ามาที่ชั้นใต้ดินก่อนเลย ป๊าป๊ามานี่
ซูม ออกแล้วค่ะ
มาที่นี่
อ๋อไหนไหนชั้นใต้ดินตรงไหนคะ ใครตดดังปุ้งคะ
เฮ้ยป๊าป๊าเข้ามาในห้องทำไม
ไหน
ห้อง
เอาต้องออกไปข้างนอกเหรอ
ข้างนอก
ข้างนอกอ๋อไป
ออกประตู
กระโดดออกทางหน้าต่างเลยได้ไหม
เฮ้ยจะบ้าไง
ออกทางหน้าต่างไม่ได้ต้องออกทางประตู
แล้วก็กระโดดเลยไม่ต้อง
กระโดดลงมานี่เหรอคะ
แล้วเดินก็
โอ้โหกระโดดลงมาเจอลิลลี่เลยโอ้โหกระโดดลงมาอย่างรวดเร็ว
โอเค
ไหนลิลลี่จะทำอะไร
นี่ดูนะดูนะขลาด
ทำอะไรคะนะ ทำอะไรคะ
ป๊าป๊าหันป๊าป๊าดูคนนมาดูก่อน
ลงมาดูแล้วค่ะ โอ้โหมีเรือกันดั้มด้วยเอามันเป็นเจ็ตสกีเหรอคะ
ป๊าป๊าอีกอย่างหนึ่ง
แล้วเราจะขึ้นเจ็ตสกีได้ยังไงมีเจ็ตสกีคะจ๋า
นี่ ป๊าป๊าคะ มีเบ็ดตกปลาด้วย
ในไปตกปลา
แล้วว่าตกปลา
โอ้โถเอ้ยเราลงไปก็จมเลยครับทำไมเราไม่โดดใส่เจ็ตสกีคะเอ้ย โดดใส่เจ็ตสกีกัน
นี่เรียกก่อนจะสกีไม่เป็นนะ
มาขึ้นมานั่ง
ก่อนไม่ได้ก่
กอดได้ไหม
อนเดี๋ยวเนี่ย
จำแน่นๆนะ
โอ้ยลิลลี่ขึ้นไม่ได้เขาขึ้นได้คนเดียว
นั่งสองคนไปได้ไหมโอ้โหจม
โอ้ย ป๊าป๊าเร็วเปิดประตู
ดูเบอร์โอ้โหลิลลี่ไม่เปิดประตูเลยค่ะ
ป๊าป๊าเขานะได้แค่คนเดียว
โอ้ ลิลลี่หายไปไหน
ป๊าป๊า
กลับไปรับลิลลี่ก่อน
ป๊าป๊าสกี
กลับไปรับลิลลี่ก่อนลิลลี่อยู่ไหน
ป๊าป๊า อยู่นั่น
ลิลลี่อยู่ไหนลิลลี่จมเลยเหรอครับป๊าป๊าป๊ากลับมารับลิลลี่แล้ว
นี่ขึ้นบอกก่อน
ป๊าป๊ากลับมารับลิลลี่โอ้ยเข้าผิดทาง
เข้ามา
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
จะบ้านี้
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
ถ้าเราอาจจะล้มก็พาไป
ต้องเอาเจ็ตสกีไปหลบด้วย
ป้าของเจสกีไม่เป็นอยู่ มาให้ดี
โอ้ยลิลลี่ลูกม้าลิลลี่เรียบร้อยแล้วนะจมน้ำตายแล้วค่ะ
อย่าไปจมน้ำมาดิลูกมา
อัน
จะพาลูกมาขึ้นมาไง
พาลูกน้องขึ้นมาด้วย
เอาป๊าป๊ากดตรงไหนอะคะเฮ้ยทำไมหนูว่าไปที่บีจ้ะ
เขาบิดตัวแย่แล้วค่ะ
อ๋อมันจะอยู่
มันยังอยู่มันยังอยู่ ไปตรงไหนดี
ป๊าป๊าดูนะตรงนี้ ป๊าป๊าดูไหมล่ะลิลลี่จะไปได้พี่ป๊าพาเราต้องสแกนลายมีเราสามารถกดตรงนี้
ป้าปิดประตูแล้ว เราสามารถทำอะไรคะ
กดตรงนี้เราจะได้เบ็ดตกปลามา
อ๋อเป็นตกปลาด้วยแล้วมันจะมีปลากินไหมครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูได้ปลากินแล้วนี่
คนอะไรมีปลากินคะ
เอาไม่ได้ปลากินแล้วแต่ได้แต่โอ้ยป๊าป๊าลิลลี่ได้ปลา ป๊าป๊าลิลลี่ได้ปลาดูนี่
ปลาอะไรคะ ไหนปลาอะไรปลาอะไร
เนี่ยหันดูเด็
เช็ค inventory
ป๊าป๊ากานะป๊าป๊าตกปลาไม่ได้เลยนี่ไง
อ๋อต้องใช้ Robux ซื้อ
ไปเข้าดู
เรามีอะไรบ้างคะเนี่ย
นี่บาบาลิลี่ตกปลากันได้ นี่ เฮ้ยบาบาลิลี่ได้ปลาเดิมๆอ่ะ
เรามี
ไม่ตกแล้วเก็บดีกว่า
เก็บดีกว่าค่ะ
เอาแปะไว้ตรงไหน เก็บ ป๊ากลับไปที่บ้านตัวเองไป
ทีนี้ป๊าป๊ามีปลาด้วยเนี่ยปลาถือมาให้
ป๊ากลับไปที่บ้านตัวเองไป
ป๊าป๊าถือปลามาด้วย
ป๊ากลับไปที่บ้านตัวเองไป
ทำไมต้องป๊าป๊าด้วยทำไมต้องเร่งเสียงด้วย
ไปกลับไป กลับไปไม่งั้นไม่ฟาด
ไม่ได้ นี่ป๊าป๊าได้ปลานี่เรียกเอาปลาไม่ปลาให้ปลา
กลับไปเลย ไม่เอา ไม่ให้
ไม่ทำกินนะฮะ นี่ปลาอะไรลิลลี่
ปลาอะไรไม่รู้จัก บ้าไปแล้ว
ลิลลี่ดูเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยคนบ้าช่วยด้วยค่ะคนบ้า
ดำน้ำโชว์เลยชุดพร้อมแล้วดำน้ำโชว์เลยไม่ได้ดำน้ำด้วย
ไปเอามาจากไหน
ดำน้ำเอาจุ่ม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 
ไปเอามาจากไหนขอดู
อยู่ใน inventory ค่ะ
โอ้ยบ้าไปแล้วเลย
อยู่ใน inventory เจอยัง กดเข้าไปใน inventory ในรูปกระเป๋าค่ะ
ไอ้รูปกระเป๋า
มีไหม
ไม่มีกับตุจีน
inventory เลื่อนดูข้างล่างสุดนั่นไงที่เป็นรูปหน้ากากดำน้ำ
มีกับตุจีน
มีไหม หน้ากากดำน้ำลงมาข้างล่างอีกหน่อย
ไม่มี
ลงมาข้างล่างอีกหน่อยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วนะ
ไม่เอาลิลลี่อยากได้ตัวขอตัวหนึ่ง
โอเค งั้นปิดช่องให้ป๊าป๊าก่อน
ไม่เอา
ปิดช่องให้ป๊าป๊าก่อน
ป๊าป๊านี่นายก่อน
อันนี้คืออะไรคะ
ที่กด
นี่ที่ขุดดินเอามาทำไมคะ
ป๊าป๊าลิลลี่ป๊าป๊ามาเล่นกันก่อนนะ
ปิดช่องให้ป๊าป๊าก่อนครบแล้วครบเวลา10
ไม่
นาทีแล้วค่ะ
โอเคแล้วก็มา part สอนนะ
โอเคเดี๋ยวมา part 2โอเคบ๊ายบายฝากช่องหน่อยค่ะ
บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe
บ๊ายบายค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
กดสนุกได้แค่แท็ก